เดี๋ยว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 ทุย มา เถ้าแก่มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย มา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 ดูนี่มาดูนี่นะครับ เรื่องการต่อลำโพงซับนะครับผมจะให้ดูแบบนี้นะเพื่อนจะได้เข้าใจง่ายๆถ้าเพื่อนสังเกตดูจากรูปนี้นะครับลำโพงซับมันมีอยู่ด้วยกันสองขดลวดถูกไหมขดลวดที่หนึ่งขดลวดที่สองอยู่ในของชุดไว้คอย ไว้ลำโพงอ่ะในชุดเดียวกันเพื่อที่จะขับกรวยกระดาษหน้าดอกให้มันทำงานยึกยักยึกยักยึกยักถูกป่ะโอเคแสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งถุยทั้งสองขดลวดเนี่ย <laughs> ขอโทษ ไอ้ทั้งสองขดลวดเนี่ย ถ้าจะให้มันผลักอันนี้ได้ดีไอ้ไว้คอยได้ดีกระดึกกระดึกได้ดีเนี่ยมันจะต้องทำงานไปพร้อมๆกันหมายความว่ายังไงครับเถ้าแก่ทำงานให้มันไปพร้อมๆกันหมายความว่าคุณปล่อยกำลังวัตต์แอมมาปล่อยกระแสจากแอมมาเนี่ยแอม class D ขั้วแอม class D คุณมาเนี่ยมันจะต้องเข้าที่ขดลวดตรงนี้กับเข้าที่ขดลวดตรงนี้สองขั้วเนี้ยเข้าพร้อมๆกันหรือเข้าใกล้เคียงกันดังนั้นการต่อดอกลำโพงที่จากก่อนหน้านี้ที่เพื่อนคอมเมนต์มาเนี่ยก็คือการที่ต่อข้างนี้ข้างหนึ่งนะครับใช้ขั้วลบข้างนี้ข้างหนึ่งใช้ขั้วบวกข้างนี้ข้างหนึ่งเนี่ย มันดีกว่าการที่เอาสายสัญญาณสายไฟเราอะจากขั้วแอมมาเข้าตรงนี้น่ะตรงๆแล้วมีสาย jumper เนี่ย ข้ามต่อไปอีกฝั่งหนึ่งยังไงถ้าเพื่อนสังเกตให้ดีที่เถ้าแก่พูดเนี่ยมันจะมีการเดินทางของขั้วแอม class D ถูกป่ะวิ่งลงมาปั๊บมันจะถึงขั้วนี้ก่อน พอมันเข้าขั้วนี้ก่อนเป็นวงจรขนานก็จริง แต่มันจะมีระยะทางของสาย jumper เนี่ยจากขั้วบวกไปหาบวกลบไปหาลบอีกฝั่งเนี่ยมันมีการเดินทางข้ามไปต่ออีกครับแสดงว่าเพื่อนๆสรุปได้หรือยังครับว่า ข้างนี้ข้างที่หนึ่ง หรือข้างที่สอง ข้างไหนรับสัญญาณก่อนกันลองคอมเมนต์เรื่องนี้มาบอกกันดูบ้างนะครับว่าขดลวดที่หนึ่งหรือขดลวดที่สองขดลวดไหนได้รับสัญญาณจาก class D ก่อนกันถ้าคุณชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าคุณชอบเรื่องราวดีก็อย่าลืมกดบันทึกไว้ดูหรือกดติดตามช่องเถ้าแก่ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดและถ้าคุณสนใจสินค้าในช่องของเถ้าแก่ต่างๆเนี่ยไปดูที่หน้าช่องนะครับไปกดดูที่หน้าช่องและไปกดคำว่า showcase หรือรูปตะกร้าก็ได้ครับมันจะมีสินค้าต่างๆมากมายแบบนี้เยอะแยะเลยครับอยู่ที่หน้าช่อง TikTok ครับอย่าลืมไปกดที่ showcase ดูนะครับไปแล้วครับทุกคน